นะครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยว ดีเพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อมบอร์ด เครื่องซักผ้าอีกแล้วนะครับมาดูกันว่าเป็น รุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวก็ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ เป็นคิวนะครับ อ๋อเป็นของ LG ฝาหน้านะครับ ลูกค้า ทำมาเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะทำมาเหมือนกัน แต่ เครื่องที่ โดนทำมาหมดนะครับ ส่วนมากก็หนึ่งเจอเป็น เพื่อนช่างด้วยกันนะครับที่ทำมานะครับก็ทำมาจนแบบ บางทีอะไรยัง ไม่มีตัวเดิมนะครับเป็นต้องหามาใส่นะครับ ก็ต้องทำไปเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา หัดซ่อมหัดทำ มือใหม่มือเก่า ขนาดมือเก่าทำมาได้ก็เละเหมือนกันนะครับเจอมา ไม่เป็นไรนะครับทำตาม ขั้นตอนทำตามสเต็ป นะ รู้ ตัวนี้ เขาทำเขาบอกว่าเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติด นะครับ เดี๋ยวผมแกะออกก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง รุ่นนี้ก็ทำเรื่อยๆนะ มีรอยการ ทำมาเปลี่ยน รู้สึกว่าตรงนี้มีรอยไหม้ ยังไง มันร้อนหรือเปล่าตรงนี้นะครับ มีรอยดำๆตรงนี้ เป็นเหลืองๆไม่ใช่ดำๆบอกไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดก็ประมาณนี้ครับทำ เปลี่ยน IC เหมือนคลิปที่ช่างกบลง เมื่อวาน เปลี่ยน IC มาแล้วนี่ น่าจะเป็น IC เก่า IC ใหม่ IC เก่าไม่รู้นะครับ เปลี่ยนมา เดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊กเปิดดูนะครับ ว่ามันจะทำงานไหม เผื่อมัน ทำงานนะครับลูกค้าส่งมาบางที ปลั๊กตัวนี้ก็อยู่นี้นะครับ สีเหลืองอยู่ตรงนี้ สีแดง อยู่ฝั่งนี้ นะครับใช่เปล่าไม่รู้น่าจะใช่ เท่าที่จำได้นะครับ เสียบปลั๊ก เปิด เปิดแล้วนะครับ ติดไหม ไม่ติดนี่ครับ เปิดไงก็ไม่ติดถ้ามันติดมันจะขึ้นตีดีเลยนะ LG เนาะ ประมาณนี้นะครับ ปิดเครื่อง ไม่ต้องถอดหรอกครับชุดนี้เดี๋ยวจะวัดไฟ300มันมีมาอีกไหมเหมือนกับไอตัวเมื่อวาน นะครับมันจะมีเข้ามาไหม ตัวอะไรเนี่ยเก็บไป โอ้ย ก่อนอื่นมาวัดไฟนะครับวัดไฟ300 โวลต์นะครับ แต่ว่ามันนานมันจะลดเราต้องรีชาร์จ อาการแบบนี้เป็นไปได้ว่าอุปกรณ์รอบข้างนะครับ พวก R พวกทรานซิสเตอร์พวกอะไรนะครับอาจจะมีปัญหา IC ไม่น่าจะเสียนะครับ ไม่รู้ว่า IC เก่าหรือ IC ใหม่นะครับ อุปกรณ์รอบข้างอาจจะมีปัญหา ไฟ แต่ละจุดเนี่ยไฟจุดนี้ต้องมีมาพวกนี้ นะครับ ต้องมีมา เดี๋ยวมาวัดฟิวกันมันขาดไหม ฟิวไม่น่าขาดเนาะเป็นฟิว อันนี้ไม่ใช่ ที่ตรงนี้ไม่ขาดหรอก เราต้องเช็คในส่วนที่ เราคิดว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า โอเค ต่อไปเราก็มาวัดในส่วนข้างๆนะครับมันจะมีทรานซิสเตอร์ ตัวเล็กนะครับ แสงไม่ค่อยมีเนาะ เห็นไหมครับ จะมีพวกทรานซิสเตอร์ เดี๋ยววัดทรานซิสเตอร์ซิมันขาดไหม จะมีทรานซิสเตอร์นะครับ IC ไม่น่าจะเสียนะครับคิดว่าไม่น่าเสียไม่รู้ว่าตัวใหม่ตัวถอดออกจาก เครื่องอื่นหรือเปล่ามันไม่ได้ใหม่เลยนะ อันนี้ช่างกบก็ไม่ได้ถามนะแต่ได้ยินเขาว่า เพื่อนช่างว่าเปลี่ยน IC ไปแล้วก็ไม่ทำงาน นี่มีทรานซิสเตอร์อยู่นี่ เราต้องเช็คอุปกรณ์ร่วมนะครับ อาการนี้ รู้สึกว่า ช่างกบไม่ค่อยถนัดนะ ถ้าวัดใช้เป็นมิเตอร์ดิจิตอล ไม่เหมือนเข็มช่างกบจะวัดถนัดกว่า ใช้มิเตอร์ เข็มวัด นี่ตัวนี้ สลับ ขึ้น ขึ้น แสดงว่าโอเคไม่ช็อตนะครับมีขา B ขา E รู้ ต่อไปอะไรอีก มี โอ้นี่ไงมี R ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมช่างเห็นไหมเดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่ ที่ต้องวัด จะมีทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ตัวเล็กแล้วก็มี R ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ จะมีลูกค้าโทรเข้านะครับ แล้วก็มาวัด ในส่วนนี้นะครับ ไฟเข้าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ สองขาเนี้ย300 โวลต์ อันนี้12 โวลต์ ดู R ตัวนี้นะครับ ตัวที่ช่างกบว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่มีปัญหามาดู R ตัวนี้ นะ R ค่าเท่าไหร่ มาดูกันช่างกบว่าน่าจะมีส่วน พวกนี้แหละไม่ R ก็ทรานซิสเตอร์อันนี้ อาการนี้ยัง ไม่เคยเจอนะครับยังไม่เคยเจอส่วนมาก จะเป็น แผงหน้า ก็คือบอร์ดปุ่มกดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับพวกสนิมสลองสนิมนะครับที่ซ่อม นะครับลายขาดพวกนี้ อย่าดู มันค่าเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น R ที่อยู่ มันเป็น R อะไร OCP Over Current เป็นวงจร ป้องกัน การช็อต ของ IC พวกนี้นะครับ ค่ามันน้อยนะตัวนี้น่าจะประมาณ 0 จุดหรือ ไม่เกิน 2 โอห์ม ไม่รู้ค่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดู นี่นะ น่าจะไม่เกิน 2 โอห์มนะ ดูซิมันขาดหรือมันไม่ขาดถ้ามันไม่ขาดก็ เช็คในส่วนอื่นต่อนะครับ ช่างกบคิดว่า IC ไม่เสียนะครับ 100% เพราะว่า โดยมาก ไม่เคยเจอ IC เสียนะ ของ ที่เป็น LG ที่เป็น IC 7 ขาแบบนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน เคยเจอแต่พวกโตชิบ้าเจอบ่อยนะครับที่เป็น IC มัน ช็อตโตชิบ้ายี่ห้ออื่นแต่ LG ตัวนี้ช่างกบซ่อมมายังไม่เคยเจอนะแต่ท่านอื่นไม่รู้นะ เพื่อนช่างคนอื่นไม่รู้นะว่าเจอหรือเปล่าแต่ช่างกบไม่เจอไม่เคยเจอ นะครับเคยเจอแต่มันเป็นสนิมนะครับ ขยายออกไป แบบปีด นะครับน่าจะ ค่าเท่าไหร่ไม่รู้มันมีอ๋อนี่ไง2 โอห์มเปล่า 2.5 หรือเปล่ามันเป็นสีแดงสีเขียว สี แดงเขียว แล้วก็สีทองนะครับ ไม่เกิน2โอห์มจริงๆนะครับผมว่า ไม่ไงขาดจริงๆ ขาดนะครับขาดถือว่าโอเคเลย เป็นตัวนี้ช่างกบเก็บไว้อยู่นะครับพวกอะไหล่ตัวเนี้ยที่ถอดไว้อะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามี IC แล้วก็มี TR ไอ R ตัวนี้แหละเราไปดูก่อนมันมี ช่างกบถอดไว้นะมันเป็น IC เบอร์นี้แหละ A 6059ครับ A อะไร A 6059ของ เครื่องซักผ้า LG อ่ะ ไม่ใช่เครื่องซักผ้าเป็นบอร์ดตู้เย็น LG A 6051หรือ53นี่ครับ A 6059จริงๆนี่ 6059H นี่ไง นะครับ นี่ R เนี่ย 2.5 ไหม 2.5 ละ แดง เขียว ทองเดี๋ยวมาวัดกัน ได้ 1.7 ค่ามันประมาณนี้แหละครับไม่เป็นไร มันก็มีคาดเคลื่อนธรรมดา โอเค เดี๋ยวช่างกบจะเปลี่ยน โอเคนะครับก็เปลี่ยนแป๊บนึง จริงๆก็มีนะครับตัวใหม่เลยแต่ว่า มันไม่มีมันไม่ได้เป็น R ความร้อน R ทนความร้อนแบบนี้นะครับเราใส่ตัวนี้ไม่เป็นไร โอเคนะครับเรียบร้อยเราก็มา ดูกันเลยว่ามันใช้ได้ไหม ได้ยินเสียงรีเลย์แป๊กเลยรีเลย์อินพุตเปิด สวยงามเลยครับผม ขึ้น PE โอเคใช้ได้แล้วนะครับ ปิด โอเคนะครับ เปิดติดปกติโอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่า จะเป็น เขาเรียกว่า แนวทางสำหรับเพื่อนช่างมือใหม่มือเก่านะครับที่ยังไม่เคยเจออาการนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับฝากกด ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ